สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ วันนี้มาอีกแล้วนะคะ เอาดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ ก็ไม่เชิงดอกไม้เนาะ เป็นไม้ประดับมากกว่า ชื่อต้น Poinsettia นะคะ แล้วก็เราจะซื้อได้เฉพาะช่วงใกล้ๆคริสต์มาสเนาะ เขาจะเอามาขาย มีทั้งสีแดงและสีขาวนะคะ แต่นิสาชอบสีแดงมากกว่า ได้บรรยากาศแบบคริสต์มาสคริสต์มาสหน่อยเนาะ ก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆชมนะคะ ก็ต้นนี้เขาก็จะอยู่ได้เฉพาะไม่กี่เดือนเอง มันเป็นต้นปักชำเนาะ มีรากเล็กๆเองค่ะ หลังจากเดือนมกราแล้วเขาก็จะทิ้งใบไปหมดเลยนะคะ เหลือแต่อันแดงๆ แล้วก็ต่อเนื่องจากแดงๆก็ไปเลยค่ะ ไม่เหลือ ก็เคยลองหลายครั้งแล้วว่าจะปลูกต่อสักประมาณสักหลังจากมกราแล้วเขาก็ไม่อยู่เลย พยายามสุดๆแล้วนะคะ ไม่เคยทำได้สักทีหนึ่ง ต้นนี้ก็อยู่ประมาณ 10 ปอนด์นะคะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ต้นละ 10 ปอนด์ มีใบสีเขียวและก็สีแดงนะคะ ไม่ใช่ดอกนะคะ มันเป็นใบนะคะ ดอกเขามีเกสรอยู่ตรงกลางนิดนึงนะคะ สวยค่ะ ชอบมากเลย ได้บรรยากาศ โอ้ยเขาแอบมีนี่ด้วย มีใบนี่ด้วย ออกสีแดงสีเขียวนะคะ มีแอบด้วย อ้าว มีแอบด้วย โอ้โห สวยงามอลังการมากค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะคะเพื่อนๆ แค่หอมปากหอมคอนะคะ สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะ ทุกท่าน ขอให้มีความสุขกับครอบครัวนะคะ และก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ฝากติดตาม Nitsa London ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ไปโลดค่ะ ฟรีนะคะ กดไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ